นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ป๋าปลื้ม สายเลือดใหม่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายกนิ้วให้เด็กแมนซิตี้เกมพิชิตบาเยิร์น สุดปลื้มฝีเท้าดาวรุ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกอาการปลื้มฝีเท้าดาวรุ่งของทีมในเกมอุ่นแข้งนัดพิชิตบาเยิร์นมิวนิกสโมสรจากบุนเดสลีกาสองประตูต่อหนึ่งจากการฟาดแข้งที่กรุงโตเกียวเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา กวาร์ดิโอล่าพาทีมเรือใบสีฟ้าคว้าชัยเป็นนัดที่สองในการทัวร์แดนปลาดิบโดยก่อนหน้านี้ทีมจากพรีเมียร์ลีกเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสห้าประตูต่อสามเมื่อช่วงสุดสัปดาห์และล่าสุดทีมของเขาเฉือนชนะเสือใต้ได้อีกโดยเจมแม็กอาทีกองกลางเด็กปั้นของสโมสรวัย ยี่สิบ ปีส่งให้ทีมออกนำก่อนนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากลิโก้ลูวิสผ่านบอลให้ จากนั้นท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเอ็ด บาเยิร์นมิวนิกทวงคืนได้จากมาทิสเตลกองหน้าเฟรนช์แมนแต่ก่อนหมดเวลา สี่ นาทีไอเมลิกลาป็อกกดประตูชัยให้กับซิตี้ได้เฮ มันเหลือเชื่อมากสำหรับคนที่สอหานักเตะคลื่นลูกใหม่กำลังก้าวขึ้นมาและพวกเขาบอกกับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมีนักเตะ สามสี่ รายที่ยอดเยี่ยม นายใหญ่ชาวสเปนเอ่ยหลังเกม เขาขายนักเตะออกไปมากโดยมักมีเงื่อนไขซื้อกลับมาได้การได้เงิน แปดสิบ หรือ แปดสิบห้า ล้านปอนด์จาก Academy มันเหลือเชื่อมาก มันแสดงให้เห็นว่าสโมสรทำงานได้เป็นอย่างดีผมมั่นใจว่าหนึ่งหรือสองรายจากจำนวนนี้อาจจะได้กลับมาที่นี่กับเราผมพอใจมาก ต่อข้อถามถึงความพร้อมในการลงเล่นซีซั่นใหม่กูดิโอลาเอ่ยว่าทีมของเราพร้อมแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเราใกล้สมบูรณ์แล้วแต่เรายังไม่ถึงกับฟิตเต็มที่ เราจะเล่นเกม Community Shield ด้วยฟอร์มที่ยังไม่ดีที่สุดมันเป็นเรื่องปกติเราต้องเล่นกันด้วยกำลังใจและบุคลิกภาพ ทั้งนี้แมนซิตี้จะเดินทางไปทัวร์เกาหลีใต้โดยมีคิวบูกับแอตเลติโกมาดริดในวันอาทิตย์นี้ก่อนฟัดกับอาร์เซนอลในเกม Community Shield ในวันที่ หก สิงหาคมที่จะถึง และนี่ก็เป็นความปลาบปลื้มของป๋ากับเด็กปั้นยุคใหม่ของทัพเรือใบสีฟ้า เรือต่อสัญญารูวิส หก ปี อนาคตใหม่ทีมรูวิสตกลงต่อสัญญาเรือยาวถึง หก ปี เดลี่เมลรายงานว่าริโก้ลูวิสบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่มออกไปอีก หก ปี และคาดว่านาธานอาเก้จะเป็นรายต่อไป ค่าเหนื่อยของลูอิสจะเพิ่มขึ้น ห้า เท่า โดยเป็นสัญญา ห้า ปี พร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาได้อีกปี หลายสโมสรในยุโรปจับตาดูสถานการณ์ของลูอิสหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทัพเรือใบสีฟ้า เปิดฉากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ตั้งแต่เมื่อต้นปี ฟูลแบ็กวัย สิบแปด ปี ลงประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว โดยลงเป็นตัวสำรองในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะบอร์นมัธจากนั้นเขาก็ทำสถิติเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดจากการออกสตาร์ตัวจริงนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับเซบียาในเดือนพฤศจิกายน โดยรวมลูอิสลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการ เป็นขุนพลที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นเจ้าหนูที่น่าจับตามองทั้งฟอร์มการเล่นและความใจสู้เมื่อเขาลงสนาม เป็นหนึ่งขุนพลอนาคตไกลของทัพเรือใบสีฟ้า แฟนๆ เห็นด้วยหรือเปล่าครับ เตรียมจับเซ็นสัญญาใหม่ ตอบแทนผลงานแมนซิตี้เตรียมจับนาธานอาเก้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ สื่อดังปูดนาธานอาเก้ปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์จ่อเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นก่อน แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับนาธานอาเก้กองหลังคนสำคัญชาวดัตช์ตามรายงานของ The Telegraph สื่อชั้นนำแดนกังหันลมเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ปัจจุบันอาเก้เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมยาวจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า แต่แมนซิตี้ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวเพื่อเป็นการตอบแทนผลงานอันยอดเยี่ยมที่เป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมในการคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา The Telegraph ระบุว่าตอนนี้การเจรจาของทั้งสองฝ่ายมาถึงช่วงขั้นตอนสุดท้ายและกำลังจะได้บทสรุปซึ่งนั่นทำให้ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบแปด ปีได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่รับสัปดาห์ละ เก้าหมื่นสองพัน ปอนด์หรือประมาณ สี่จุดศูนย์ห้า ล้านบาท ทั้งนี้อาเก้ซึ่งย้ายมาจากบอร์นมัธเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ลงเล่นให้กับทัพเรือใบสีฟ้าไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด นัดทำได้ เจ็ด ประตู เรียกว่าผลงานดีเรือใบสีฟ้าก็มีผลตอบแทนให้อย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอน ยังไงก็อยู่ต่อกับเรานานๆนะอาเก้ พี่เสือฟังเอาไว้ เผยอนาคตชัดเจนบาเยิร์นฟังเอาไว้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดแล้วไคล์ วอลเกอร์ย้ายหรือไม่ เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดปากชัดเจนว่าจะพยายามรั้งตัวไคล์ วอล์กเกอร์ให้อยู่รับใช้สโมสรต่อไป หลังแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษถูกสื่อเผยว่าต้องการย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิก ไคล์ วอล์กเกอร์แบ็คขวาสายสปีดของเรือใบสีฟ้าตกเป็นข่าวกระหายอำลาสังเวียนแข้งเอทิฮัดสเตเดียมหลังถูกเจ้านายชาวสเปนใส่ชื่อเป็นตัวสำรองในเกมชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกนัดชนะอินเตอร์มิลานและได้รับความสนใจจากเสือใต้แชมป์บุนเดสลีกาที่มีโทมัส ทูเคิลอดีตกุนซือทีมเชลซีกุมบังเหียนอยู่ ต่อกรณีดังกล่าวรายงานข่าวระบุว่ากองหลังวัย สามสิบสาม ปีมีใจให้กับบาเยิร์นเช่นกันกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมกูดิโอลาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจะไม่ปล่อยให้นักเตะย้ายโดยที่ไม่พยายามต่อสู้ เราจะต่อสู้เพื่อรั้งตัวเขาเหมือนที่ผมมั่นใจว่าบาเยิร์นจะต่อสู้เช่นกันแม้ผมจะไม่รู้ว่ามันจะจบลงแบบไหนกูดิโอลาเอ่ยปาก ขณะเดียวกันแมนซิตี้มีคิวอุ่นเครื่องบูกับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่โตเกียวและชื่อของวอลเกอร์ก็มีส่วนร่วมเนื่องจากกูดิโอลาระบุเขายังเป็นส่วนหนึ่งของทีม เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเราเขามีคุณสมบัติพิเศษซึ่งหาได้ยากในวงการคุณสมบัติของเขาทดแทนไม่ได้ เราต้องการเขาแต่สุดท้ายแล้วผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องการนักเตะที่ดีที่สุดของเราในเกมดวลกับบาเยิร์นและเราหวังว่าเขาจะอยู่กับเราในซีซั่นหน้า ดังนั้นทำไมเขาถึงไม่ควรได้เล่นเกมนี้ล่ะ ก็ดีล่ากล่าวทิ้งท้ายก่อนพาทัพเรือใบสีฟ้าฉากกับอดีตสโมสรในลีกเมืองเบียร์ ทั้งนี้วอลเกอร์ย้ายมาจากสเปอร์ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันสิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก ห้า ล้านปอนด์ราวๆ สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทตามค่า add-on และเขาลงเล่นให้กับซิตี้ไปแล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ นัดพร้อมทั้งได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า ครั้งแชมป์ลีกคัพ สี่ ครั้งแชมป์ เอฟ เอ คัพ สอง ครั้งรวมถึงแชมเปี้ยนลีก เรียกว่างานนี้ก็ยังจบลงไม่ง่ายเพราะป๋ายังเห็นว่าวอลเกอร์ยังเป็นนักเตะคนสำคัญของทัพเรือใบแล้วเรามารอดูกันนะครับว่าเส้นทางของวอลเกอร์จะจบลงที่ใด แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน